ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันยศยาทีมงานจากนุชฟอร์ไลฟ์นะคะ วันนี้ก็ได้เดินทางมาที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะคะ ได้มาเยี่ยมชมพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์นะคะ เขาใช้ประทับใจอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปพบกับเขาพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เชิญตามกันมาเลย ค่ะ
Con los terroristas.
ค่ะ แล้วเราก็ได้เอ่อมายืนอยู่ใกล้ๆกับพี่น้องเกษตรกรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขาเลยค่ะ พี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมชื่อนายประเทืองแป้นทองครับ
ค่ะ
ห้าสิบแปด หมู่เจ็ด ตำบลดงเดือย อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัยครับ
ค่ะ ทำนามานานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
ผมกลับจากกรุงเทพมาเริ่มทำก็ประมาณห้าปี ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ยาสูตรอะไรเลย ก็ทำมิเละเป๊ะปะสิบไร่นี่ก็ได้เจ็ดเกียนหกเกียน
อืม อ๋อ นาแปลงนี้สิบไร่ใช่ไหมคะ
แต่ ครับครับ
แล้วนี่ที่พี่ทำข้าวแปลงนี้เรียกว่าพันธุ์อะไรนะคะ
พันห้าหนึ่งครับตอนแรกรัฐบาลเขายังไม่ประกาศว่าไม่ให้ทำก็ต้องทำไป
พันห้าหนึ่ง
เพราะเราหว่านไปแล้ว
อืม พันห้าหนึ่งนี่อายุการเก็บเกี่ยวนี้กี่วันนะคะเนี่ย
เก้าสิบห้าถึงร้อยวันนะ
เก้าสิบห้าถึงร้อยวัน
เหลืองสุดๆ
แล้วตอนนี้ได้กี่วันแล้วคะเนี่ยเหลืองเริ่ม
ประมาณแปดสิบวันครับแปดสิบวัน
อืม
ก็เรื่องแล้ว
ใกล้จะเก็บเกี่ยวได้แล้วเนาะค่ะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ พอมาเริ่มใช้นุชฟลายเอ๊ะมันเห็นผลต่างกันฮะจากเคยได้เจ็ดเกียนหกเกียนนี้มันก็เพิ่มขึ้นไปเป็นสิบเกียนกว่า
อืม
ทุกงวดที่ผมทำอยู่เนี่ย
ค่ะแล้ว
ได้สิบเกียนกว่าทั้งนั้นครับใช้นุชฟลาย
แล้วพี่รู้จักกับนุชฟอร์ไลฟ์ได้อย่างไรคะ
อ๋อจากการแนะนำของพี่ชายที่เดินเดิมเป็นคนสุพรรณด้วยกัน เขามาบอกแนะนำถึงก็ใส่ขวดกระทิงแดงลองให้ให้
อ๋อ
แต่งวดนั้นก็ได้สิบเกียน
ให้ อืม ให้ทดลองฟรีๆเลย
ให้ทดลองฟรีๆเลย เราก็เออเห็นผลใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวให้
ก็ใช้ของเขาตลอดมา
ให้ลุงแนะนำชื่อนิดนึงค่ะ
ผมชื่ออนันต์คุ้มสมบัติ อยู่ตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะ แล้วประทับใจนุชฟอร์ไลฟ์อย่างไรถึงมาแนะนำพี่ประเทืองคะเนี่ย
ก็ก็ดูเกษตรกรที่อื่นเขาก็ใช้ของไอ้บริษัทนุชฟอร์ไลฟ์ก็ข้าวเขาดีจริงๆได้ไร่ละเกวียนมั่งไร่ละเกวียนกว่ามั่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็ประทับใจและข้าวเขาก็ดีก็เลยมาแนะนำให้ให้คุณประเทืองแป้นทองว่าให้ทดลองใช้ฐานะว่าคนสุพรรณด้วยกัน
ค่ะ แล้วพี่ประเทืองครับปัญหาเดิมๆที่พี่ทำนามาหลายปีแล้วเนี่ยค่ะ เป็นยังไงคะปัญหาเกี่ยวกับนาข้าว
ครับ นาข้าวก็มันจะเป็นรวง มันจะเป็นฝอยเป็นอะไรเนี่ยมันมันมันไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะ
อืม ค่ะ
พอมาใช้นุชฟลายแล้วอย่างไรมันก็รู้สึกว่าจะดี
รวงสวยขึ้น
รวงสวยเหลือง แล้วก็ออกเต็มเม็ดเต็มรวง เต็มกกว่างั้น เต็ม
รวงรวงเป็นฝอยเหมือนกับแปลงข้างๆที่ไม่ได้ใช้ที่เราไปดูสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ ครับครับครับใช่ครับ
ค่ะ แต่พอใช้แล้ว
พอใช้แล้ว
เราก็ประทับใจ
เห็น เห็นผล ทันตาเลยเนี่ย
ค่ะ
ได้มีความภูมิใจอืมใช้ได้เลยครับ
รวงสวยมาก
ดีกับทุกครั้งที่เคยทำมาอีกทุกครั้งแต่ก่อนมันเป็น
ค่ะ
ขนาดนี้นี่แรงจัดนะ ไม่ใช่ว่าไม่แรงแรงสุดๆนะ
อืม แรงมาก ปีนี้แรงมาก
แรงแรงมากเลยแต่ก็ยัง ยังดีข้าวยังดี
ค่ะ แล้วขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการใช้ของพี่วิธีการใช้
อ๋อ วิธีการใช้ผมก็ แนะนำเขาแนะนำมาก็ยังไงผมก็ ก่อนหว่านผมก็ แช่ข้าวเลยเอานุชฟอร์ไลท์เหยาะไปสักฝางแล้วก็
แช่ข้าว อืม สูตรไหนคะ สูตรไหนแช่ข้าว
สูตรหนึ่งครับสูตรหนึ่ง
อ๋อ สูตรนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช้สูตรหนึ่งแช่แช่ข้าวปลูกเลยแช่เป็นข้าวปลูกเลยแช่ในวงนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เปิดน้ำแล้วเขาจะงอกดีสวย ขึ้นทุกเม็ดเลยอะ
ปริมาณที่พี่ใช้แช่นี้ ใส่ยังไงคะ
ผมก็วงวงหนึ่งวงนะวงของวงวงน้ำอะ
วงบ่อวงบ่อ
วงบ่อวงบ่อก็ใช้ประมาณสามสิบซีซี
อืม
สามสิบซีซีแช่ในน้ำหนึ่งคืนแล้วก็เปิดน้ำทิ้ง
ค่ะ
เปิดน้ำทิ้งเวลาเขางอกเนี่ยเขาจะงอกสวยยาว
อืม
ทันตาเลย
งอกเสมอกัน
เมื่องอกเสมอกันไม่ละเม็ดว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ใช้ได้เลยแล้วมาเวลาว่านแล้ว ช่วงที่จะคุมเราก็ ก็ก็ใส่นุชฟอร์ไลท์ส่วนหนึ่งลงไปเลย
อืม
ข้าวจะต้นแข็งรากยาว ไม่มีไม่ล้มไม่อะไร
ใส่ไปกี่ซีซีคะ
ดี ผมใส่ตามสูตรที่เขาให้มานี่แหละ แต่แฟนผมคนใส่อยู่แต่ผมคนฉีดแต่เขาก็จะใส่ตลอดเลย
อืม
เขาจะรู้อยู่ก็มี
ผสมกับเคียร่าด้วยใช่ไหมคะ
ผสมหมดแหละตัวเนี้ยผสมใช้ใช้ด้วยกันบวกกัน
ค่ะ
ข้าวจะไม่เป็นเชื้อราไม่เป็นอะไรเลยนะ
ค่ะ แล้ว
นี่นี่ขนาดลมพัดตึ้มบึ้มล้มไปแล้วเขายังสงบขึ้นมาสวยเหมือนข้าวปกติเลย
ที่ อืม อ๋อช่วงเดือนเมษาใช่ไหมที่ลมแรง
อ่ะ ครับ อืมวันที่ วันที่ยี่สิบสามเมษายนที่เจอหนัก
ค่ะ
พายุหนัก
ข้าวล้มหมดเลย
ล้ม ล้มเลยไม่อยากได้เลยแบนลมลงโยงโยงเลยนี่เขาตั้งให้หมดเลย
อืม
นี่
ไม่น่าไม่น่าจะ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อนะ
ผมยังโง่เอ๊ะเป็นงั้นได้ไงเนี่ย เดินกลับบ้านแล้วบอกว่าไม่ดีเลยอย่างเงี้ยก็ข้าวล้มหมดแล้ว
ข้าวล้มหมดแล้วหมดแรงแล้ว
ข้าวล้มหมดแล้วพอพอออกตากเกสรแล้วล้มหมดแล้ว
อืม
พอมาดูอีกทีสองวันมาดูอีกทีเอ้า เขาตั้งขึ้นมาได้ยังไงนี่งงเลยเนี่ย ก็มีที่ไม้ทับหน่อยนิดหน่อยนะกิ่งไม้ทับก็คงเอาไม่ขึ้นเลยนะ
ค่ะ อืม พอเข้าเริ่มตั้งท้อง
ตั้งท้องเราก็ใส่สูตรสองเลยครับ
อืมใส่สูตรสอง
ใส่สูตรสอง เนี่ยสูตรนี้เข้าไปเลย
แล้วพี่ใช้สูตรสองอีกกี่ครั้งคะ
สองครั้งครับ
อืม สองครั้ง
สองครั้ง แล้วตอนพอตากเกสรผมก็ฉีดด้วย
ค่ะ แล้วพี่ประเทืองคิดว่าใช้นุชฟอร์ไลฟ์นี่ เอ่อ การเก็บเกี่ยวเนี่ยระยะเวลามันจะ
จะ
เก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นไหมคะ
ได้เร็วกว่าได้เร็วกว่าหน่อยเพราะเขาเหลืองสวย
อืม
เหลืองได้ได้สูตรเลยนะ
ค่ะ
ใครมาดูก็ปีที่แล้วมันค่ายเป็นข้าวปลูกหมดเนี่ย ค่ายเป็นข้าวปลูกทั้งนั้นเลย
ค่ะ อ๋อ ได้ได้ขายพันธุ์ข้าวเลย
เพราะ เออขายได้เป็นพันข้าวเลยถ้าเขามาดูเนี่ยไม่มีไม่มีข้าวอีเด้งเยอะอะไรเขาก็เอาหมดเนี่ย
ค่ะ การหว่านปุ๋ยแล้วคะ ปกติทั่วไปที่พี่ยังไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์นี่พี่ใช้กี่กระสอบอะคะที่
งวดนี้ก็ใช้แค่ไร่ละครึ่งครึ่งกระสอบ ไร่ละกระสอบนึงแหละแต่เต็มที่เลย ตามหลักทั่วไป หนึ่งไร่ต่อหนึ่งลูกนะ
ค่ะ แล้วลดลดมาประมาณเท่าไหร่คะ
ก็สิบ
ประมาณกี่ลูก
ลดมา ลดมาสองลูกกว่า
อืม
เหลือแปดลูกกว่า
ก็คือเราก็ลดต้นทุนตรงที่
สองหนนู่น เออลดต้นทุนในการทำนาได้เยอะ
ค่ะ แล้วพี่ประทับใจนุชฟอร์ไลฟ์อย่างนี้มีอะไรจะฝากพี่น้องท่านผู้ชมที่กำลังชมเราอยู่บ้างคะ
อ๋อ พี่น้องเกษตรกรถ้าอยากจะลดต้นทุนในการทำนาที่ดีๆท่านมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์จะไม่ผิดหวังในการทำนาถ้าทำให้เราปลื้มใจเออใช้นุชฟอร์ไลฟ์นี่ดียังไงมาดูของผมเลยครับผมทำได้นะ ถึงอย่างไม่เกี่ยวผมก็รู้ว่าดีกับงวดที่แล้วงวดที่แล้วผมก็ได้แค่ สิบไร่ได้สิบเกียนห้าสิบแค่นั้นแต่งวดนี้ผมมันข้าวมันดีกว่าผมก็ยังไม่ได้เกี่ยวผมว่าต้องกะได้เยอะกว่านั้น แต่ดูกันตอนเกี่ยวอีกทีนึง
ผู้แนะนำนะคะ ลุงอนันต์ มีอะไรจะบอก ความประทับใจกับนุชฟอร์ไลฟ์กับท่านผู้ชมบ้างคะ
ครับ อันนี้ผมเองก็ มาเห็นนายประเทืองแป้นทองข้าวที่เขาทำนาข้าว วันนี้ก็รู้สึกว่าก็ดีใจ มากเลยว่าเออฟอร์ไลน์เรานี่ให้ผลผลิตเกษตรกร ดีมากเลย ผมก็ประทับใจ มากพอสมควรเลยครับ
พยานวันนี้
อ่า
ท่านผู้พันนะคะผู้พันแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
พันโท พันโท
แล้วก็บอกความประทับใจกับท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ผมพันโทณรงค์พุทธิพงศกรนะครับ ผมเป็นข้าราชการ ก็ early ออกมาไม่เคยทำเกษตร แต่มาลองผมก็ปลูกผัก ปลูกข้าวบ้างนิดหน่อย ก็ได้ผลแล้วก็ไร้สาร ผมมีความประทับใจว่าเราสามารถทานผักที่เราปลูกได้ ด้วยสุขภาพที่สมบูรณ์ ดูหน้าผมดูครับหกสิบกว่าแล้ว กินผักที่ปลูกด้วยนุชฟอร์ไลฟ์ครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะนุชฟอร์ไลฟ์ก็เป็นที่ประทับใจของหลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์นะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ